คราวนี้จะเป็นในส่วนของตัวโหมดตัวที่2นะครับซึ่งโหมดตัวที่ 2 จะเป็นตัว Evacuation โดยตัวนี้จะเป็นตัวโหมดของตัวเครื่อง Micron Gauge นะครับโดยเมื่อเรากดเข้าสู่หน้าโหมดจะมีให้ config ก่อน 2 ส่วน ส่วนแรกคือ Evacuation Target ก็คือ vac เราต้องการเซตว่าตอนนี้ครับค่าที่เราจะ vac เนี่ยอยากให้ไปอยู่ที่เท่าไหร่ 500 600 700 800 เราสามารถเซตได้ จากนั้นมันจะมีในส่วนของตัว Minimum Decay Target ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหลังจากปิด vac ต้องไม่เกินที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ โดยเมื่อเราเซตค่าตัวนี้ไว้แล้วเรากด enter อีกทีหนึ่งครับ ตัวเครื่องจะ detect ก่อนว่ามี Micron Gauge ไหม อย่างที่ผมบอกไป 550 กับ 557S มันต่างกันยังไง คือ 550S มันไม่มี Micron Gauge แต่โหมดทุกอย่างหรือตัวซอฟต์แวร์มันเหมือนกันหมดเลย ถึงพี่ไม่มี 557 ถึงพี่ไม่มีตัว Micron Gauge 552i แต่พี่มีเครื่อง 550S พี่ก็จะมีโหมดตัวนี้ เหลือแค่พี่ซื้อตัวนี้มาเพิ่มก็ใช้งานได้เลย อย่างตอนเนี้ยมัน connect กันเรียบร้อยแล้ว พี่กดโอเค หลังจากเชื่อมต่อกันเรียบร้อยเห็นไหมครับ จากไฟสีส้มกระพริบเป็นสีเขียวเรียบร้อย พอหลังจากกระพริบเสร็จสังเกตที่แอปผมกับมือถือกับตัวนี้หน้าจอจะเหมือนกันเลย เมื่อพี่เปลี่ยนโหมดทุกครั้งจากที่ตัวเครื่อง 557S ครับ ตัวแอปก็จะเปลี่ยนหน้าตาตามด้วยอย่างนี้เลย การเก็บข้อมูลเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนโหมดเมื่อกี้ที่ผมบอกเลยคือกด Start ก็เริ่มเก็บข้อมูล แต่เนื่องด้วยที่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อกับปั๊ม มันก็เลยจะไม่โชว์ค่าอะไรทั้งหมด แต่ให้ดูว่าการเข้าโหมดจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้จะเป็นโหมดเดียวที่สามารถกด Start ได้ แต่คำว่ากด Start ในตรงนี้คือถ้าพี่ไม่มีมือถือ มันก็ไม่เก็บข้อมูลนะ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าการ vacuum ระบบมันต้องใช้เรื่องเวลามาเกี่ยว มันเลยจะต้องมีการ start กับ stop เพื่อให้ดูว่าตอนที่เริ่มเนี่ย vac ไปเริ่มต้นที่เท่าไหร่ และไปจบที่เท่าไหร่เลยต้องมีโหมด start กับ stop แต่การเก็บข้อมูลยังไงก็ต้องมีตัวเครื่องมือถือเท่านั้นนะครับ อันนี้ สมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วกดหยุดปึ้ง พี่ก็สามารถเซฟค่าได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผมบอก มันก็จะเป็นโหมดการเซฟค่าของงาน vacuum ระบบ เห็นไหมฮะ PDF create สร้าง ก็จะเป็น report ว่าณตอนนี้ที่ทำไมคอนเนี่ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือสามารถทำเป็น report สรุปได้เวลาบางทีมีให้ทีมงานไปทำงาน vacuum ติดตั้งแอร์ใหม่และ vacuum ระบบ ก็อาจจะให้เขาส่งมาให้ดูว่าคุณเริ่ม vac ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงขอดู report หน่อย ถ้ามีเจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้เช็คตัวนี้ได้ด้วย ซึ่งผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าด้วยความที่ว่าตัวเครื่องมันเองเนี่ยบางครั้งไอตัว 552i ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้คู่กับตัวนี้ก็ได้ เพราะตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปหน้าที่มันคือแค่ display มันเฉยๆ แต่ถ้าพี่บอกว่าวันนี้ลูกน้องลืมเอา 557S ไปไม่เป็นไร ขอแค่เอาไปกับตัวนี้ก็พอ แค่มือถือกับตัวเครื่องก็ได้นะครับ หรือไม่ได้เอามือถือไปก็แค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่เอาเครื่องไปกับแค่นี้ก็ได้นะครับ มันใช้งานได้เหมือนกัน เพราะหน้าที่หลักอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้หน้าที่คือดูไมคอน ก็แค่เอาเครื่องไมคอนไป ก็เพียงพอ เพราะมันไม่มีหน้าจอ เพราะไม่มีหน้าจอเราสามารถดูได้ทั้งตัวนี้ตัวที่ 1 หรือจะดูที่นี่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดที่ 3 นะครับ ให้กดเมนูอีกทีหนึ่ง เรื่องกด Measuring Mode จากนั้นเลือกเป็นตัว Pressure Leak Test นะครับ อันนี้ผมจะเป็นการอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะตัวนี้จริงๆมันจะต้องมีในเรื่องของตัวถังไนโตรเจน มีการโยงสายอีก คราวนี้เราจะมาดูกันว่าเวลาเปลี่ยนโหมดหน้าจอก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมครับ เปลี่ยนตามเลยเหมือนกันเป๊ะเลย Pressure Leak Test ตัวนี้หมายถึงการอัดไนโตรเจนเพื่อ test ค่าว่าณตอนนี้ครับในระบบที่เราติดตั้งแอร์ใหม่ไปเนี่ย ว่างานที่เราทำการ flare เราทำเชื่อม หรือเรามีการย้ายคอยคอยมีการรั่วหรือเปล่า โดยหลักการของเขาก็คือจะเป็นการอัด ไนโตรเจนนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องก่อน แล้วก็ออกมาเพื่อไปเข้าที่ service โดยการอัดตัวนี้ก็ให้เป็นแรงดันใกล้เคียงกับตัว ระบบที่เราจะใช้งานของน้ำยานั้น เช่นอาจจะอัดสัก 400 หรือ 500 ก็ได้ เพื่อ test ดูว่าระบบรั่วหรือเปล่า ซึ่งข้อดีตัวนี้ในเมื่อเราอัดเข้าไปแล้วครับ สมมุติเราอัดไปที่ 500 psi ตัวเครื่องก็จะ detect ว่าตอนนี้มีแรงดันเข้ามาในเครื่อง 500 นะ จากนั้นพอพี่กดเริ่มเก็บข้อมูล เมื่อในแรงระบบของเรามีแรงดันที่ drop หรือมีระบบรั่วครับ ยังไงตัวแรงดันจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ คือค่อยๆ leak ออก คราวนี้ leak ออกในตัวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะใช้เป็นเกจเข็ม อัดแรงดันแล้วปล่อยห้อยทิ้งไว้ อาจจะใช้เวลา 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงในระบบใหญ่ แล้วค่อยมาดูหน่อยว่าโอเควันรุ่งขึ้นระบบที่เราเชื่อมไปเนี่ยมีรอยรั่วไหม แต่ถ้าสมมุติมันมีแรงดัน drop เราก็ต้องเดินหารั่วอีก แต่พอเป็นเกจดิจิตอลนะครับ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือในเมื่อเราอัดเข้าไปแล้ว ด้วยการที่ว่าการโชว์สเกลค่ามันถ้าสังเกตดีๆ มันเป็น 0.0 มันเป็นในเรื่องของค่าทศนิยมเลยทำให้การแรงดันหรือการรั่วแม้กระทั่งเป็นรอยตามดหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้ามัน leak ยังไงตัวเครื่องมัน detect เจออย่างแน่นอน เพราะมันมีการ loss ของตัวมันเองว่าอัดไป 500 แต่ทำไมอยู่ดีแรงดันออกไปเรื่อยๆ มันเลยจะทำให้พี่สามารถเห็นค่าความต่างเนี่ยครับได้ง่ายยิ่งขึ้น จึงเป็นโหมดที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ถ้าสำหรับบางท่านใช้เป็นพวกของงานแอร์ระบบใหญ่ๆเนาะติดตั้งแอร์ระบบใหญ่ๆมีเชื่อมหลายท่อหลายๆสิบเมตร ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในตัวโหมดที่จะใช้ช่วยได้ว่าระบบรั่ว แต่สุดท้ายก็ต้องวิ่งหารั่ว โดยจุดรั่วที่เราจะหาก็ยังต้องเป็นในเรื่องของตัวจุดงานเชื่อม งาน flare อยู่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น 3 โหมดหลักๆนะครับที่ทางผมจะแนะนำในวันนี้นะครับของเจ้าตัว 557S ซึ่ง 550S ก็ใช้โหมดเดียวกันหลักการเดียวกันเลยเท่านั้นเอง นะครับตัวนี้ก็คือจะไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากไปกว่านั้น โดยส่วนของตัวเรื่องของ setting ก็จะเป็น basic ถ้าโหมดแรกก็จะเป็นตัว backlight duration ก็คือในเรื่องของค่าความสว่างว่าอยากให้เปิดกี่นาทีและดับนะครับ อาจจะเป็นทุกๆ 60 วิ ทุกๆ 30 วิ ทุกๆ 10 วิ หรือจะเป็น always on ก็คือเหมือนติดตลอดเวลาเลย แต่ถ้ายิ่งเปิด โหมดนี้ไว้แล้วทีมงานไม่ได้ดูตลอด ก็จะอาจจะทำให้แบตหมดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Display Brightness นะครับ จะเป็นในเรื่องของค่าความสว่างของหน้าจอสามารถปรับได้ 25 50 75 หรือ 100 นะครับ ตัวนี้อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 100 แล้วก็มีในส่วนของตัว Auto Off Auto On นะครับ Auto Defrag นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Unit ซึ่งตัว Unit ก็จะเป็นเรื่องการเซตค่าว่า Temperature เป็นองศา C หรือองศา F หรือ Pressure ตัวนี้เป็นโหมดอะไรเป็น PSI เป็น KPA MPA bar หรือเป็น ตัวนิ้ว เนี่ยนิ้วประหลอดก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัว vacuum เนี่ยไม่เอาไมครอนได้ไหมอ่ะเป็น M bar ก็ได้เป็นทอก็ได้ M ทอก็ได้ นะครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว ในเรื่องของตัวภาษานะครับ Setup แล้วก็ Restore Factory Setting อารมณ์เหมือนกับว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนการเซตตัวเครื่องให้เป็นเหมือน default ก่อนที่จะเริ่มใช้งานคือเหมือนเป็นการเซตค่าและคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้กรณีถ้าเครื่องมันแฮงก์บ่อยๆ ก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อ test ดูก่อนว่าตัวเครื่องปกติหรือเปล่า หลักการใช้งานตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเวลากดปิดเครื่องก็แค่กดซ้ายสุดค้างไว้ตัวเครื่องจะขึ้นเป็นตัวหลอดว่าปิด เท่านั้นเองนะครับตัวนี้